ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จไปเนาะจากจุดที่ผมให้ไว้นะก็จะเป็นโซนนี้เนาะอ่า เมื่อวันศุกร์นะครับ กราฟราคา เคลื่อนที่อยู่ในกรอบโซนนี้นะครับ ก็เป็น จุด center ที่ผม วางไว้นะฮะถ้าเกิดว่าเบรกโซนด้านล่างนะ ก็ให้หาจังหวะในการ follow sell ลงมาโซนด้านล่างตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ถ้ามี confirm โซน demand ชุดนี้นะครับ ก็ให้เรา buy ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกโซนสีฟ้าด้านบนได้นะครับ ก็ให้เราหาจังหวะในการย่อ retest buy ต่อขึ้นไปที่เป้าหมาย สองเจ็ดห้าสอง นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่ามีการวางแผนไว้ก่อน เราก็จะรู้นะครับว่าทิศทางการเทรดควรจะเทรดฝั่งไหนดีนะครับ แล้วอะไรบอกเราได้นะครับว่าเราจะเทรดทางไหนนะครับ ก็คือการ confirm ของกราฟนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟตรงนี้ confirm ว่าเขาขึ้นต่อนะครับ ก็คือการเบรกขึ้นเนาะ เราก็หาจังหวะในการ retest เพื่อที่จะ buy follow ขึ้นไปต่อนะครับ อ่า ทุกครั้งนะครับ ทุกการเบรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ retest นะครับ ถ้าเขาไม่ retest เนี่ยเราก็จะโดน false break นะ ถ้าเรา buy เนาะเขาอาจจะลงต่อ แล้วก็ค่อยหาจังหวะอ่าย่อแล้วก็ sell ตามแนวโน้มไปนะครับ ถ้าเกิดว่า false break เนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะแพ้สักหนึ่งครั้งนะครับ ก็หลังจากนั้นนะฮะตรงนี้ก็ขึ้นยาวไปเรื่อยเลยถึงเป้าหมายช่วงอ่าสองเจ็ดห้าสองเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ชุดแนวต้านเนาะเราก็ต้องหา confirm เพื่อที่จะ sell นะครับ แต่ชุดเนี้ย อ่าก็มี reaction นะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นต่อ ถ้าเกิดว่าเรา sell ไว้เนี่ยก็อาจจะแพ้ไปไม้นี้เนาะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเขาก็เบรกแนวต้านขึ้นไปได้ แล้วก็ย่อ retest buy follow ไปหาแนวต้านต่อไปได้นะครับ อ่าชุดพวกนี้นะผมตีไว้ให้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ แผนวันศุกร์เนาะกลับไปดูได้เลยนะครับคลิปที่แล้ว ชุดนี้หลังจากที่กราฟขึ้นมาแตะ test แนวต้านช่วง สองเจ็ดห้าหก นะครับ ก็เกิด reaction เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่าเกิด reject แล้วก็มีแท่งเทียน bearish นะทุบลงไปนะครับ ก็ตรงเนี้ยพักตัวลงไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะจาก อ่าจากแท่ง confirm reject เนาะลงไป เก้าร้อยก็จุดนะครับ ตรงนี้เนาะ อืม ก็ถือว่าจบไปนะครับ จบตามแผนสำหรับแผนของเมื่อวันศุกร์นะครับที่แล้วเนาะ แล้วช่วงเย็นนะครับ ช่วงค่ำวันศุกร์ ก็อ่าลงมาใช้โซนด้านล่างนะครับ โซนที่ผมวางไว้ตอนเช้าเนาะกะว่าถ้าเขาเบรกลงมาก่อนมาใช้โซนนี้แล้วค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาลงมาใช้ช่วงอ่าดึกของวันศุกร์นะครับ ช่วงประมาณอ่าสามทุ่มสี่สิบห้านะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ได้ของไปเนาะมีการแคปภาพแล้วก็ส่งเข้าไปใน Telegram แล้วนะฮะ แต่ชุดนี้ผมไม่ได้อัปเดตเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เรื่องของ demand supply เนี่ยอ่าตรงนี้ก็ต้องได้ของไปนะฮะตรงนี้ผมก็ได้อ่ามีการวางแผนไว้แต่ไม่ได้เข้าเทรดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวางแผนวันนี้กันต่อ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนวันจันทร์กันต่อนะครับ ว่าวันจันทร์นี้นะครับ กราฟเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบทุกอย่างไปก่อนนะชุดนี้นะครับ โอเค อ่ะกราฟโล่งๆเลยเนาะ ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าภาพใหญ่เนี่ย อ่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะกราฟลงมาจนถึงอ่าช่วง demand ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ชุดนี้เนาะ อ่าสี่ชั่วโมงนะมีการส่งราคาขึ้นไปนะครับ ช่วงอ่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ range นี้นะฮะถ้าเราอ่าตี โซนแกนบล็อกเนี่ยจะเห็นได้ว่ากราฟ test ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีแล้วก็พักตัวนะครับ อ่าแต่ก็ยังไม่สามารถผ่าน demand เอช สี่ ได้นะครับ แล้วถ้าผ่าน demand เอช สี่ แล้วไปที่ไหนได้บ้างนะครับ อ่าเป้าหมายที่ผมมองเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นแนวรับนี้นะครับ แนวรับถัดไปแนวรับถัดไปนะครับ อาจจะไม่ได้ไกลมากเนาะ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมวัดกรอบโซนก่อนว่ามันอยู่ที่ราคา กี่พันจุดนะครับ ประมาณ พันสองร้อย จุดนะครับ อาจจะมองเป็น เป็นแนวก็ได้นะครับ แนวแนวรับ สองเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็แนวรับ สองเจ็ดศูนย์แปด นะครับอ่าคอยเฝ้าระวังเมื่อกราฟลงมา ถ้าเกิดมีสัญญาณกลับตัว แล้วก็อ่าคอย take action เนาะอาจจะมีการช้อน buy ขึ้นไปก็ได้นะครับอ่าแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย อ่าเกิดการเทขายค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าถือว่าเทรนยังขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่เสียโครงสร้างของ เอช สี่ เนาะ low เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ low เดิมของ เอช สี่ นะเพราะฉะนั้นก็ยัง strong trend ขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะฮะการที่เขาพักตัวลงมาเนี่ยก็เป็นช่วงระยะอ่าสั้นๆเท่านั้นนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้นะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ตอนนี้นะอยู่ในโซน demand เอช สี่ นะครับ แน่นอนว่าเราสามารถหาสัญญาณกลับตัวเพื่อที่จะ buy ต่อขึ้นไปได้นะฮะอ่าแต่ก็ต้องระวังการ stop hunt ด้วยเนาะอ่าการที่เขาจะไปต่อเนี่ยเขาต้องการ volume เนาะถ้าเขาต้องการจะขึ้นต่อเนี่ยอ่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าตรงเนี้ย demand เอช สี่ ยังไม่ผ่านเป็นแนวรับอ่าจากจากเดิมตรงนี้นะครับ อ่าชุดนี้ ก็อาจจะมีคนเนี่ยแห่เข้าไป buy อ่าแล้วก็เขาอาจจะทุบลงไปอ่าเราอาจจะโดนอ่าล่า stop hunt ไปนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเนาะต้องระวังนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราวางแผนไว้แล้วก็วางแผนรับความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ เมื่อมี confirm buy ในโซน demand เราต้องเทรดนะครับอ่าชุดนี้เราก็อาจจะมีการ buy ขึ้นไปก็ได้นะครับ ไม่ผิดเนาะเพราะว่าอยู่ demand สี่ชั่วโมงนะครับ เราเชื่อ time frame ใหญ่ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเขาลากลงต่ออ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูสัญญาณต่อไปนะครับ ว่าเราจะเทรดยังไงนะครับ ถ้าถึงแนวรับด้านล่างแล้วก็รอ confirm ใน time frame เล็ก เพื่อที่จะ buy สวนขึ้นไปต่อนะครับ อ่ะ ก็จุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งโซนนะครับ ก็จะเป็นอ่าตรงนี้เนาะมี supply นะครับของ time frame เอ็ม สิบห้า ล่าสุดนะครับ อ่ะชุดนี้นะฮะ ก็มีอาจจะมีอ่า fair value gap หลงเหลืออยู่นะจุดนี้ อ่าเหลือเล็กๆนะครับตรงนี้อ่าถ้าเกิดว่ากราฟเขาจะต้องการลงต่อเนี่ยอ่าตรงนี้เขาไม่สามารถ break demand ของ เอช สี่ ได้นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ ถึงโซนด้านบนนะฮะแล้วอาจจะมีการ confirm อีกรอบนึงแล้วก็ลงไปต่อแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็มองตามแนวโน้มโครงสร้างล่าสุดของ เอ็ม สิบห้า ไปก่อนนะครับชุดนี้เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยกราฟเขามีการทำ new high ของ เอ็ม สิบห้า นะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างชุดนี้นะฮะ CHoCH นะฮะ อ่าแต่คราวนี้เรามีเงื่อนไขคือกราฟอยู่ demand เอช สี่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ามี confirm อ่าถ้ามีการยก low เกิดขึ้น แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับประมาณนี้ อ่ามีการยก low break high มีการย่อลงมาอ่าเราอาจจะ ใช้จังหวะย่อแล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับหา supply ชุดนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะแผนผมก็จะมองประมาณนี้นะ จุดที่เราต้องระวังนะครับเมื่อเรา buy ขึ้นมานะครับบล็อกนี้นะต้องระวังให้ดีนะครับ อาอาจจะดักราคาได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะชุดนี้เนาะ จริงๆก็เป็น supply ตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราตี หาโซนอ่าตรงนี้อยู่โซนพรีเมียมพอดีด้วยนะครับก็อ่าอันตรายเนาะ อืมถ้า buy ขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายแรกเนี่ย ก็อาจจะไว้อ่าประมาณโซนนี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คระยะก่อนนะจากแท่งเทียนล่าสุดนะไม่รู้ว่าเปิดแท่งมาอ่าเปิดวันจันทร์มาแล้วตลาดเปิดอ่ะอ่าแท่งเทียนต่อไปจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ผมจะวัดต่อจากแท่งเดิมไปหาเป้าหมายชุดนี้นะครับก็ประมาณสามร้อยกว่าจุดนะครับ ถ้าเราเก็บสั้นใน time frame เอ็ม สิบห้า อ่าหรือ เอ็ม ห้า เนี่ยดู เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็น่าจะพอเป็นไปได้นะครับ อ่าชุดนี้ถ้าใน time frame ห้านาทีเนี่ยเขาก็อาจจะมีโครงสร้างที่แบบ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy ขึ้นไปเป้าแรกก็มองไป supply นี้ก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ไกลกันมากเนาะก็เสี่ยงนิดนึงนะ ที่เสี่ยงเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยตรงนี้ยังเป็น ลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นโครงสร้างลงเรื่อยๆ ถึงจะเป็น เอช สี่ นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นการลงมารอบที่สองแล้วนะครับอันนี้รอบแรกเนาะอันนี้รอบสองนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องระวังเมื่อกราฟถึง supply นะฮะ อ่าเพราะเขาอาจจะมีการ confirm แล้วกลับตัวลงไปต่อได้นะครับตามแนวโน้มล่าสุดของ Time Frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า พวกนี้นะครับ อ่าอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็เบื้องต้นแผนผมก็ประมาณนี้นะครับ ดูแสงกลับตัวนะครับที่โซนเมื่อกราฟขึ้นมา ลองเปิด time frame สิบห้า นาทีดูนะครับ ถ้า สิบห้า นาที เราเห็นโซนแบบนี้นะครับ คุมไว้นะครับ คุมปลายไส้แท่งนี้นะครับ แท่งซื้อขึ้นนะครับ ก่อนที่จะขายแรงเนาะคุมไว้แบบนี้นะเป็นโซน supply เนาะอ่าตรงนี้ก็คุมแบบนี้เลยนะอาจจะคุมเผื่อมาที่แท่งขายแท่งนี้นะครับ แบบนี้ อ่าเรื่องการคุมโซนนะฮะไม่ตายตัวนะครับอ่าบางคนอาจจะคุมแค่แท่งบนแท่งนี้ก็ได้นะฮะไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีกฎตายตัวแต่ผมเนี่ยชอบคุมแบบนี้ อ่า เพราะว่าอ่าตรงนี้มันก็จะเป็น hidden base เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่กราฟมา test แล้วจะเกิด reaction ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับแผนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมก็จะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ